Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำคลิป random ให้เพื่อนๆเล่นกันนะ ในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะ เขาเคยรู้สึกหึงหวงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่าไม่เคยรู้สึกอะไรเลยนะ เราลองมาเช็คกันสำหรับคนที่แบบดูเขาไม่ออกอะว่าเขาคิดยังไงกันแน่ มีอารมณ์ไหนกับเราบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ลองมาดูกันนะ ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ เขาหึงหวงบ้างไหมคะ อืม ใบแรก <laughs> Devil มาเลยค่ะ ไม่น่าพลาดนะคะ High Priestess นะ สองดาบ Hangman นะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งไม้เท้า เจ็ดถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้า The World นะคะ ไพ่เดทนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ ไนท์ถือถ้วย จะบอกว่าคนคนนี้ คนที่เข้ามาดู บางคนคุณมาถามถึงคนเก่าก็มีนะเนี่ย นะคะ บางคนมาถามถึงคนเก่า บางคนมาถามถึงคนที่กำลังเริ่มพูด เริ่มคุย เริ่มศึกษาดูใจ เริ่ม เริ่มรักกัน เริ่มคุยกันอะไรประมาณนี้ บางคนก็มาถามถึงคนที่ เขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณน่ะ มีไพ่ High Priestess นะคะ เหมือนคุณรอ รอคำตอบจากเขาว่าเอ๊ะ สรุปแล้วยังไงหึงบ้างไหม รู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่า หรือรักบ้างหรือเปล่า เคยหวง เคยอะไรบ้างไหม เนาะ เพราะคนคนนี้เอาจริงๆเลยค่อนข้างดูมีกำแพงนะคะ ภายนอกคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูมีกำแพงกับคุณน่ะ บางครั้งก็ดูเหมือนไม่ค่อยเปิดใจกับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้าเห็นไหมคะ คือเป็นไพ่เหมือนคนที่มีกำแพง ดูแบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงความอะไรออกมามากมาย แต่จะบอกว่านี่ค่ะ เดวิลมา หึงนะคะ มีความหึง มีความหวง คือด้วยพลังงานตัวเขาอะ แฟนของคุณน่ะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออก หรือบางคน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นิสัยอาจจะเจ้าชู้เองนั่นแหละ แต่พอเวลาที่ตัวเอง เป็นคนแบบนี้ก็กลัวว่าคุณจะเป็นบ้างนะคะ ก็กลัวว่าคุณจะมีคนอื่น หรือตัวเขาเขารู้สึกว่า บางการกระทำของเขาอาจจะทำให้คุณแบบเปลี่ยนใจไหม มีตัวเลือกเข้ามาไหม มีช้อยไหม คุณไปแอบคบใครคุยกับใครหรือเปล่าเนี่ย เจ็ดถ้วยขยาย High Priestess นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมาจากการกระทำของเขานั่นแหละ ที่ระแวงคุณ เพราะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติต่อคุณก่อนนะคะ หรือในอดีตที่ผ่านมาเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณด้วยการที่เขาไปมีคนอื่นหรือนอกใจคุณหรือแสดงความเจ้าชู้แบบเนี้ย นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เหมือนเขาเรียกว่า ดูภายนอกอะไม่แสดงรู้สึก ไม่แสดงความรู้สึก ไม่พูด ไม่บอกนะคะ ไม่แสดงความรัก แต่จริงๆแล้วเขารักคุณนะ นะคะ มีความรักด้วย มีความหึงหวงด้วย มีความเสน่หาด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะกลัวคุณจะเปลี่ยนใจไปเลือกช้อยอื่น ไปเลือกตัวเลือกอื่นๆ นะคะ เขาเริ่มรู้สึกกลัวว่า เอ๊ะ สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะคะ นะคะ มันจะย้อนกลับมาแบบสนองเขาไหม มันจะเป็นเหมือนกรรมมาตามสนองเขาหรือเปล่า เขาจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นเขาหึงหวงแน่นอน และที่สำคัญ บางคู่บางคนที่คุณเลิกกันไปแล้ว แล้วคุณมาถามถึงอดีตคนรักของคุณ อยากจะรู้ว่าเขายังหึงหวงคุณอยู่บ้างไหม ยังส่องคุณอยู่บ้างไหม บอกได้เลยค่ะว่าส่อง ส่องไม่พอหึงด้วย ถึงจะจบกันไปแล้วก็เถอะ นะคะ มีไพ่เนี่ย ไพ่โลกออนไลน์อยู่ แล้วไพ่ส่องอยู่ นะคะ บางคนก็เนี่ย มีไพ่เดทมา คือไพ่ของการตัดจบ ตัดสินใจจบ คนคนนี้จริงๆแล้วเขาอะยังคงผูกพันกับคุณ ยังคงรักคุณ ยังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังคงอยากจะทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบเห็นในความรักของเขา แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก แล้วตัวเขาเองอะก็เป็นคนที่เหมือนกับเนี่ยเห็นไหมคะ เดวิล บางทีบางคนก็ดูเจ้าชู้เหมือนกันเนาะ หรือมีทางเลือก หรือมีเป็นรักแบบมีช้อย มีตัว มีตัวเลือกเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย พอเวลาตัวเองทำผิดกับคุณเยอะๆ หรือทำไม่ค่อยดีกับคุณก็กลายเป็นกลัวคุณจะทำกลับบ้าง นะคะ เหมือนคนที่มีชนักติดหลังอ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นบาง บางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่คุณไปมีปัญหากับแฟนนะ เพราะบางคนเขาก็ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ แต่เขาอาจจะแสดงออกกับคุณไม่เป็น นะคะ เขาอาจจะปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึก บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกในชีวิตเขา หรือเป็นแค่ช้อยส์นะคะ เขาจะมารู้สึกรู้สาอะไรกับคุณ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ก็รู้สึกค่ะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ Devil คือมีความรู้สึก มี Knight ถือถ้วยด้วย ก็คือมันเป็นความรู้สึกดีๆอ่ะ เป็นความรักนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ผสมกับ มีทั้งความหึงหวง มีทั้งความรัก มีทั้งความเสน่หา รวมถึงมีทั้งความไม่ชัดเจน เพราะความสัมพันธ์บางคู่บางคนก็ยังดูนิ่งๆนะคะ บางคนถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ดู มันดูมีลับลมคมในดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนสักที นะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นตามหัวข้อ topic นี้ เขาหึงไหม เขาหึงค่ะ นะคะ หึงหวงคุณแล้วก็กลัวคุณจะมีคนอื่น หรือกลัวคุณจะเปลี่ยนใจด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่หึงหวงอย่างเดียวนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า เขามีอะไรอยากบอกคุณบ้างไหม นะคะ คนที่คุณถามถึงเขามีอะไรอยากจะบอก คุณคือพ่อหรือแม่ของลูกในอนาคตอะนะคะ ถ้าสำหรับคนที่อยากรู้เขารู้สึกยังไง นี่เลยค่ะ ฉันชอบรอยยิ้มของคุณ เพื่อนมีอิทธิพลต่อความรักของเรา ฉันหลงรักคุณตั้งแต่แรกพบนะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเขารักไหม สรุปแล้วเขารักนะคะ ไม่อยากทะเลาะนะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ สับหน่อยละกัน คนไม่มีสิทธิ์นะคะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะ คือบางคนเนี่ยอย่างที่บอกไงคะ มีทางเลือก มีช้อยส์นะคะ เขาทำกับคุณไว้แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะทำเขากลับนั่นแหละ ง่ายๆเลยนะคะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ครอบครัวฉันมีอิทธิพลต่อความรักของเรานะคะ ไม่เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดี และประโยคสุดท้าย คุณจะสู้ไปกับฉันไหม อ่ะ เขาถามคุณนะคะ คุณก็ไปตอบกันเอาเองแล้วกันนะ ว่าคุณจะสู้ไปกับเขาหรือเปล่า คุณจะอดทนกับคนคนนี้ได้หรือเปล่านะคะ แต่คือเขาเนี่ย เขามองคุณคือพ่อกับแม่ของลูกเขานะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะดูเป็น topic สั้นๆ ไม่ได้เป็น topic ยาวอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าอยากรู้ เพราะบางคนลูกดวงกอฟก็จะมีถามเข้าไปบ้าง เพราะบางคนไม่รู้จริงๆนะคะ บางคนอยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ แต่ไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกอะไรกับเราอะนะคะ รักบ้างหรือเปล่า เคยหึงหวงบ้างไหม บางทีแบบพยายามที่จะ เราก็พยายามทำอยากรู้เนอะว่าเรตติ้งเราเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่เขาก็ยังดูนิ่งสนิทเลย เพราะฉะนั้นก๊อฟก็เลยเอามาทำเป็น random ให้ดูนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ก๊อฟเชื่อว่าการที่คุณมาเจอคลิปนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นดวงของคุณนะคะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โชคดีมีความสุขนะ ขอบคุณมากๆ ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ